สามอย่างนะครับที่อสมจะต้องรู้โดยเฉพาะอสมใหม่ และอสมที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกฌกสอสมนะครับสามอย่างนั้นมีอะไรบ้าง สามอย่างนั้น ในการรับรองการสมัครเป็นสมาชิก คือ หนึ่ง การสมัครต้องสมัครในระบบออนไลน์ นะสมัครในระบบออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ สอง ต้องอัปโหลดเอกสาร เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามที่ในระบบออนไลน์กำหนด อัปโหลดให้เรียบร้อยเลยนะครับครบถ้วนและก็ถูกต้องด้วยและก็สามใบสมัครตัวจริงนะครับอสมจะต้องปริ้นออกมาจากระบบออนไลน์นะครับปริ้นออกมาจากระบบออนไลน์แล้วก็ลงนามรับรองนะครับอสมที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับพร้อมทั้ง ให้ผู้ที่รับรอง ลงนามด้วยพร้อมเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้องและส่งมาที่สมาคมนะครับ ผู้ลงนามรับรองก็คือเจ้าหน้าที่รพสตนั่นเองนะครับ พอครบทั้งสามข้อนะครับครบทั้งสามข้อให้รีบจัดส่งเลยนะครับไปที่ ฌกสอสมนะครับ คณะกรรมการก็จะประชุมกันนะครับดังนั้นเอกสารต้องส่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดเอกสารส่งถึงปุ๊บคณะกรรมการก็จะรวบรวมแล้วก็ส่งรายชื่อให้คณะกรรมการพิจารณานะครับ หลังจากพิจารณาแล้วนะครับสามสิบวันนะสามสิบวัน นะครับ มีเป็นระยะเวลารอคอยที่พี่น้องที่สมัครเป็นสมาชิก จะได้รับการรับรองและมีผลตามระเบียบกฎหมายต่อไปนะครับจึงแจ้งอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับสามอย่างอสมต้องรู้นะครับในการสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับอสมหลายท่านสอบถามมานะครับว่าคู่สมรสจะสมัครได้ตอนไหน คำตอบก็คือตอนนี้สมาคมยังไม่เปิดรับนะครับ แล้วก็ยังไม่มี นะครับยังไม่มี ทีท่าว่าจะเปิดรับนะครับดังนั้นนะครับ ก็ฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับฟังข่าวไปเรื่อยๆก็ รอฟังข่าวจากสมาคมฌกสอสม ดีที่สุดนะครับแจ้งอสอสมทราบโดยทุกการสำหรับท่านที่กำลังรออยู่ในการสมัครเป็นสมาชิกฌกสให้กับคู่สมรสนะครับยังไม่เปิดรับสมัครตอนนี้นะครับรอก่อนนะครับแจ้งอสสอสมทราบโดยทั่วกันและก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับวันนี้พบปะพี่น้องอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ